ใช้ฟอนต์อะไรอย่างอ่ะจัดวางอะไรอย่างอ่ะอาจจะมีการบูลลี่บ้างนิดหน่อยนะคะไม่ชอบอะไรในโปสเตอร์นี้เลยบ่ได้เลย สวัสดีค่ะพบกับสายชลและนี่คือ Chokchon.Studio นะคะวันนี้นะคะชลมาในหัวข้อที่เรียกว่าจะมารีวิวหรอหรือว่าจะมาวิเคราะห์วิจารณ์พูดถึงผลงานตัวเองในอดีตนะคะตั้งแต่เป็นกราฟิกดีไซเนอร์มาได้ก็ประมาณสิบปีเนาะซึ่งชลเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นนะเวลาแบบทำงานกราฟิกมานานๆแล้วพอมองย้อนไปที่ผลงานตัวเองแล้วก็ ไอ้อย่างอะ ทำไมอย่างลงไปอะ ใช้ฟอนต์ไอ้อย่างอะ จัดวางอะไรอย่างอ่ะมันจะมี feel นี้ขึ้นมานะคะอาจจะมีการบูลลี่ผลงานตัวเองบ้างนิดหน่อยนะคะเพราะมันเป็นผลงานชลไงชลเลยพูดได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นอะตอนเราเด็กๆอะโอ้โหเราก็เห็นงานใครที่ไม่สวยไม่ถูกใจเราอะชลก็ บูลลี่ยับอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพอชล โตขึ้นมาใช่ไหมคะรู้จักกับศิลปะมากขึ้นเนี่ยทำให้ชลได้รู้ว่าศิลปะมันไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะชลอาจจะมีคติประจำใจเลยแล้วอยากให้ทุกคนได้ใช้ตามเหมือนกันนะก็คือทุกสินค้ามีคนซื้อ เออคำคำเนี่ยเป็นคำที่ให้ให้ชลได้คิดว่าอธิบายไงดีอะก็คือทุกสินค้ามันมีคนซื้ออะทุกสินค้ามันมีกลุ่มเป้าหมายของมันเองอะอย่างที่บอกเนาะตั้งแต่ชลโตมาเรื่อยๆอะชลก็ได้ทำความรู้จักกับคำว่ากลุ่มเป้าหมายเวลาที่ใครให้ชลวิจารณ์ผลงานของเขาอะไรเงี้ยชลก็จะดูก่อนเลยว่ามันตรงกลุ่มเป้าหมายไหมชลให้ความสำคัญกับการที่มันตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่าจะบอกว่าสวยหรือไม่สวยอีกอย่างหนึ่งที่ชลจะดูเป็นอันดับต่อมาก็คือการ die-cut ค่ะชลรู้สึกว่าการ die-cut ที่ดีมันจะทำให้ผลงานชิ้นนั้นนะมันออกมาดูดีรองลงมาอีกเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องการใช้ฟอนต์ใช่ไหมคะฟอนต์แต่ละแบบค่ะมันก็มีกลุ่มเป้าหมายของมันเองใช่ไหมคะเช่นฟอนต์ตระกูล serif ต้องใช้กับงานแบบนี้ฟอนต์ที่มันดูมินิมอลหน่อยต้องใช้กับงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยชลก็จะดูเรื่องฟอนต์รองลงมาเวลาที่ใครจะให้ชลวิจารณ์งานนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียกว่าถนอมน้ำใจก็ไม่เชิงแต่ว่าชลจะมีวิธีการพูดที่มันตรงแต่ว่าไม่ทำลายน้ำใจค่ะคือชลเห็นหลายครั้งมากเลยในกลุ่มต่างๆอ่ะที่เวลาเขาโพสต์โชว์ผลงานอ่ะแล้วก็ไป เม้นคำที่มันลดทอนความตั้งใจในการที่เขาทำงานอ่ะซึ่งจริงๆแล้วชลเชื่อว่ามันมีวิธีการพูดตรงๆแบบที่ไม่ทำให้เขาเสียใจอยู่ซึ่งชลก็ไม่เคยทำให้ใครเสียใจนะหรือเปล่าถ้าในอดีตไม่นับแต่ปัจจุบันอะชลชลคิดว่าชลมีวุฒิภาวะพอที่จะมีวิธีการพูดไม่ให้เขาเสียใจ อ่า มองลึกไปกว่านั้นนะคะ งานกราฟิกที่เสร็จออกมาเนี่ยชลว่ามันขึ้นอยู่กับงบประมาณของลูกค้าด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ต้องทำงานชิ้นนี้ด้วย บางคนนะเนาะแบบงานมันเร่งอะไรต่างๆเนี่ยคนก็ไปวิจารณ์งานว่าโอ้โหแบบงานแบรนด์นี้แย่จังเลยอะไรเงี้ยจริงๆเขาอาจจะมีเวลาทำเวลาคิดแค่แบบสิบนาทีอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยชลคิดว่าไม่ควรวิจารณ์งานศิลปะของคนอื่นแบบแบบไม่ดีอะแบบพูดไม่ดีแต่เขาอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาแบบเจออะไรผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนเหมือนแบบอวยกันไส้แตกอะไรเงี้ยนะแต่หมายถึงอย่างที่บอกอะมันมันมีวิธีพูด พูดมากเนาะจริงๆควรจะเข้าเรื่องได้แล้วล่ะทุกคนอาจจะลืมหัวข้อแล้วเนาะเพราะว่าพูดมากเกิน <laughs> จะมาทวนอีกทีค่ะวันนี้เนี่ยชลจะเอางานออกแบบกราฟิกของชลเมื่อสิบปีที่แล้วอะเอามานั่งวิเคราะห์กันนะคะว่ามุมมองในตอนนี้ชลคิดเห็นกับงานในอดีตของชลเป็นยังไงสำหรับงานชิ้นแรกที่จะมาพูดถึงนะคะก็เป็นการออกแบบวารสารของมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาที่ชลเรียนอยู่นะคะ นี่ชลจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะขอยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วอู้ไปเรื่อยขอยอมรับโดยดีว่าก๊อปปี้โปสเตอร์หนังเรื่องหนึ่งมา <laughs> แต่อย่าเพิ่งว่าชลนะมันเป็นในอดีตนะก่อนหน้านี้ชลเคยทำคลิปเรื่องการก๊อปงานไปแล้วเนาะคือไปไปฟังอันนั้นก่อนก็ได้นะคะก็คือดิฉันก๊อปโปสเตอร์หนังโรแมนติกเรื่องหนึ่งตอนนั้นรู้สึกว่ามันแบบโหมันสวยจังเลยมันเก๋อะไรอย่างนี้เนี่ยแต่พอเอามาดูปุ๊บมันแบบได้มีความเข้ากับวารสารที่เกี่ยวกับการศึกษาเลย สวยที่สุดในโปสเตอร์ใบนี้ก็คือดาวและเดือน ซึ่งดาวตอนนั้นคือน้องยี่หวานะคะโอ้ยอาตการคุมโทนสีอะใช้ได้ถ้าจะให้วิจารณ์นะชอบการคุมโทนสีของงานชิ้นนี้ แล้วก็ชอบนางแบบชอบนายแบบฟอนต์ก็ไม่ตรงกันเลยไม่มีอะไรที่เป็น layout ที่ดีเลย แต่ชลชอบของปีนี้มากกว่าถึงอาจจะไม่ได้ชอบฟอนต์นักแต่ชลชอบการที่ชลเอารูปตึกใหม่อะค่ะของมหาลัยอะเอามาเป็นรูป landscape ซึ่งมันก็จะเป็นการโปรโมทตึกใหม่ของมหาลัยไปด้วยอย่างเงี้ยชลค่อนข้างชอบผลงานตัวเองในปีนี้มากกว่าชิ้นเมื่อกี้มันก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะกับแม่รูปที่เขาให้มาก็เป็นรูปแบบเล็กๆไม่ได้ชัดมากอะไรเงี้ยท้องฟ้าก็เป็นท้องฟ้าปลอมเวอร์มันจะมีรูปคนพวกนี้ ซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันอะเวลาชลจะเอารูปคนที่ถ่ายมาจากต่างที่อะมาไว้รวมกันอะชลจะปรับ white balance ของผิวอะให้ใกล้เคียงกันมันจะออกมาสวย แต่ตอนนั้นคือยังไม่ค่อยฮู้เรื่องไงตอนนั้นคือยังใช้เครื่องมือ white balance บ่ค่อยเป็นไงอ่ะต่อไปชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป งานออกแบบโปสเตอร์ของลานาวดีคลินิกค่ะซึ่งก็เป็นคลินิกที่ดังในเชียงใหม่นางแบบตอนนั้นก็คือน้องตูนปณิสรานะคะตอนนี้ก็เป็นนางเอกช่องวัน อยู่ ตอนนั้นก็จะมีการเรียกน้องเขามาถ่าย photo shoot อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ สังเกตไหมว่าหน้าน้องเขาจะดูแปลกๆ เป็นเพราะว่าตอนนั้นอะน้องเขาใส่เหล็กดัดฟัน เจ้าของอะเขา brief มาว่าไม่อยากให้น้องใส่เหล็กดัดฟัน อ่าก็เป็นภาระของอีนี่ต้อง retouch เหล็กดัดฟันออกทั้งหมด ตอนนั้นไม่ได้มี skill retouch ที่เก่งมากนักก็เลย ตัด die-cut ฟันออกไปเลยค่ะ แล้วก็เอาฟันคนอื่นมาแปะหน้าน้องตูนก็เลยจะแปลกๆนิดหน่อยนะคะสำหรับการจัดวาง <laughs> ตอนนั้นนะฟอนต์กุลสตรีมันดังเนาะ เนี่ยก็ใช้ฟอนต์กุลสตรีเกือบทั้งหมด เอ๊ะกุลสตรีหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตวะ อ่ะไม่กุลสตรีก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละเพราะเป็นฟอนต์ฟรี เราพยายามจะทำงานเนี่ยให้มันเป็น mood แบบเกาหลี ก็จะมีการแบบใส่อีโมจิอะไรน่ารักน่ารักเข้าไป การคุมโทนสี โอเคอุ้ยฉันก็โดดเด่นเรื่องการคุมโทนสีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ การวาง layout นางแบบต่างๆ ก็ค่อนข้างโอเคในยุคนั้น แต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือการใช้ฟอนต์ ดูฟอนต์ข้างล่างดิฟอนต์คูปองข้างล่างอะ่ะ ก็เป็นคนละฟอนต์กับข้างบน ก็ไม่เข้าใจว่าตัวเอง ทำให้เป็นอย่างนั้นทำไม แล้วดูฉัน die-cut เข็มฉีดยาดิ ก็คือตัดไปแปะ ตัดแบบใช้ lasso tool สี่เหลี่ยม ตัดเข้าไปแปะเลยอะ โอ้ยถ้าสมมุติว่าทำตอนนี้นี่คือฉันตีมือตัวเองหักเลยนะเนี่ย ชลว่างานชิ้นนี้ชลใช้ฟอนต์หลายรูปแบบเยอะเกินไปอ่ะ อืม งานชิ้นต่อไปนะคะ เป็นงานออกแบบแคตตาล็อกค่ะ เป็นแคตตาล็อกของแบรนด์บ้านถาปัดนะคะ เขาก็จะมีแบบ พวกโต๊ะตู้เตียงที่เป็น built-in อ่ะให้เลือกในแคตตาล็อกนี้ใช่ไหมคะ สิ่งที่โดดเด่นอีกแล้วนะคะ ก็คือการคุมโทนสีค่ะ เนี่ยมันก็จะมีรูปที่เขาให้มา มันก็จะมีรูปนางแบบอะไรต่างๆ โซฟาอะไรต่างๆ ใช่ไหม branding ของเขาอ่ะมันเป็นสีส้ม ชลก็เลยย้อมสีเฟอร์นิเจอร์ สีเสื้อคนสีอะไรต่างๆ ให้มันเป็นสีส้มไปด้วย เห็นไหมฉันเป็นผู้นำทางด้านการคุมโทนสีอีกแล้ว เออมันก็ดูดีนะ แต่ว่าไม่ชอบตัวไหนก็คือไม่ชอบฟอนต์อีกแล้วอะ คือตอนนั้นชลรู้สึกว่าชลยังวางฟอนต์ได้ไม่ค่อยสวย ใช้ฟอนต์นี้อีกละกุลสตรีหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตสักอย่างอีกแล้ว ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นงานแนวไทยๆกันบ้างนะคะ ก็คืออันนี้ มันเป็นงานใหญ่ที่รวมเก้าราชมงคลมาทำอีเวนต์ร่วมกันนะคะ จะเป็นเหมือนแบบเป็น feel วัฒนธรรม เป็น feel ไทยๆอะไรเงี้ย ตอนนั้นที่ทำชลจำได้เลยว่าเป็น moment ที่ค่อนข้างยากลำบากมากๆเลย เพราะว่าข้อมูลเขามันต้องเป๊ะมากๆจริงๆ แล้วข้อมูลเขาเยอะมาก เพราะมันไม่ได้ทำแค่โปสเตอร์ไงคะ ชลต้องทำการคุม identity ทั้งงานเลยอะ พอนึกย้อนไปถึง moment นั้นก็ผ่านมาได้ไงวะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็คือไม่ทำค่ะ ทุกคนสังเกตไหมว่าชลคุมโทนสีอีกแล้วอะอาจจะแบบติดการคุมโทนสีมาตั้งแต่ตอนเรียนแล้วมั้ง เพราะว่าตอนนั้นครูสอนเรื่อง color เรียกว่าอะไรวะ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ วิชาอะไรวะ ที่มันจะมีแบบ color elegant color natural อะไรเงี้ยที่มันจะเป็นเหมือนจำแนกสีต่างๆ อุ้ยชลจำชื่อวิชาไม่ได้อะ มันจะเป็นวิชาหนึ่งที่ชลได้เรียนการคุมโทนสีอาจจะแบบเข้าไปในสมองอะไรเงี้ยแล้วมั้ง แต่ก็ใช้ฟอนต์เดิมอีกแล้วค่ะ ฟอนต์ Supermarket ทั้งงานอะทุกคน staff ห้อยป้ายมีป้ายมีอะไรเงี้ยมันคุมดีไปหมดอะเออค่อนข้างภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้ ถ้าถามว่ากลับไปแก้ไขอะไรได้นะคะ ก็คงจะจัดเรียงฟอนต์ใหม่ ให้มันดีกว่าเดิม ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นโลโก้แบรนด์น้ำผึ้ง แล้วก็เป็นป้ายแท็กสินค้าที่ติดกับขวดน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฟอนต์ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้วว่าแม่ ฉันนี่ก็รักเดียวใจเดียวอยู่เหมือนกันเนาะ แต่คอนเซปต์ฉันดีนะ เอาจริงๆ คอนเซปต์ฉันก็คือเหมือนแบบเจ้าของแบรนด์ brief มาเป็นแนว natural เนาะ ได้ไอเดียในการเอาใบไม้อะมาเป็นลายหลังโลโก้ แล้วมัน make sense อะไรกับผึ้ง รังผึ้งอยู่บนต้นไม้อย่างนี้เหรอ ตอนนั้นฉันคิดอะไรอยู่ แต่ชลชอบ vibe ของมันนะ ชอบ mood ชอบอารมณ์สีของมัน แต่คำว่าลีด้าชื่อแบรนด์อะ ชลทำแข็งมากเลยเนาะ จริงๆ น่าจะปล่อยหางตัว L ให้มันแบบฟรีกว่านี้ ไม่ได้แบบว่ากึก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 แล้วก็ตรงทื่อเพื่อให้เป็นไม้ที่เขาเอาไว้จุ่มน้ำผึ้งอะอืมจริงๆ ควรจะแบบปล่อยให้มันเป็นแบบ ฟรีสไตล์ของมันไปเลยอะไรเงี้ย น่าจะดีกว่า ฟอนต์ก็ไม่ชอบอยู่ดีว่า เอ้ย เป็นอะไรกับฟอนต์เนี่ย ก็คือดูฟอนต์ข้างล่างดิ การเคาะระยะห่างของฟอนต์อะไรเงี้ย เพื่อที่จะทำให้มันเท่ากันที่สุดอะชลว่าชลยังเคาะไม่ค่อยดีอะดูดิ มันจะมีแบบบางบรรทัดที่มันห่างเกินไป บางบรรทัดที่มันตีบจนเกินไปอย่างเงี้ย อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเนี่ยทำงานตัดต่อรายการให้ช่องเจ็ดค่ะ ก็ได้ทำโปสเตอร์ให้รายการหนึ่งก็คือรายการนี้ The Cover เหมือนขั้นเทพ พอกลับมาดูแล้ว ไม่ชอบอะไรในโปสเตอร์นี้เลย การจัดองค์ประกอบของฉันทั้งหมดคือบ่ได้เลย แม่ใช้ฟอนต์เดิมอีกแล้วว่าใช้ฟอนต์ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้วว่าการวางฟอนต์อะก็คือไม่มีตัวไหนที่ตรงกันเลยอะไม่มี layout อะไรที่ดีเลยอะโอ้ยฉันทำงานระดับประเทศชิ้นนี้ ได้ พังมากอะอะสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือการ die-cut ศิลปินนั่นแหละ เพราะว่าชล die-cut ผมค่อนข้างโอเค โอ้ยชลไม่ชอบงานชิ้นนี้ของตัวเองที่สุดเลยอะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะ ก็จะไม่ทำค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นอะชลไม่ได้ทำแค่โปสเตอร์นะ ชลตัดต่อรายการด้วย มันเป็นรายการ comedy แล้วเขาต้องการคนตัดต่อที่มี sense แล้วก็มีจังหวะตลกอะซึ่งชลอะผ่านทั้งหมดเลยเพราะว่าตัดต่อก็เป็นแล้วก็เป็นคนตลกด้วยตามที่เขาบอก พอเห็นงานชิ้นนี้แล้วแบบ คือตอนนั้นอะเพิ่งไปกรุงเทพแล้วก็ได้ทำงานใหญ่ๆแบบนี้ แล้วมันเป็นรายการ daily อะค่ะ มันมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ นั่นแปลว่าเราไม่ได้กลับบ้านเชียงใหม่เลย แล้วก็ไม่มีโอกาสได้พักเลย ตอนเขาถ่ายกันก็ต้องไปอยู่ในสตูด้วย มันเป็นงานที่เครียดมากจริงๆนะ มันต้องตบตีกับแผนกเซ็นเซอร์ทางช่องเจ็ดด้วยว่าวิคำนี้ต้องห้าม วรรคแบบนี้ไม่ได้เวลาแบบใส่ซับไตเติลอะไรเงี้ย ชนเป็นลมพิษเรื้อรังกับรายการนี้เลยอะผื่นมันจะขึ้นตามตัวเป็นเหมือนแผนที่โลกเลยอะชนก็เลยงองแงใส่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาให้โอกาสชนตลอดเลยก็คือคุณเอ๋นรินทร์ชนลุกขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบไม่เอาอะไรแล้วอะแล้วก็แบบเหวี่ยงไปหมดแล้วคือจะกลับเชียงใหม่จะพักต้องการพักอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอะไรที่ไม่น่ารักใส่เขาอะไรเงี้ยพอย้อนไป moment ตอนนั้นนะเออเราก็รู้สึกเศร้าที่ เขาอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วอะไรเงี้ย อยู่ดีดราม่า ไปผลงานชิ้นต่อไป ผลงานชิ้นนี้นะคะเป็นผลงานตอนฝึกงานของชนค่ะที่บริษัทแห่งหนึ่งต้องขอบคุณเขามากๆเลยนะที่เขาเปิดโลก ต่างๆให้ชนได้รู้จักเครื่องมือ Photoshop ต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วงานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นแรกที่ชนทำภาพสมมติขึ้นอ่ะชนไม่รู้ว่าภาษาทางการเขาเรียก งานแนวนี้ว่าอะไรนะคะที่มันจะมี background แล้วก็มีสินค้ามีของตกแต่งต่างๆที่เรา die-cut เข้าไปประกอบแล้วก็มันจะมีความชัดลึกชัดตื้นของภาพอะไรเงี้ยซึ่ง งานแนวนี้ก็ยังคงเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะชนก็เห็นแบรนด์ต่างๆเวลาเขาจะทำสินค้าโปรโมทเขาก็ยังคงทำแนวนี้อยู่นะซึ่งตอนนั้นอ่ะเออค่อนข้างเปิดโลกให้ชนแบบมีความเข้าใจไฟล์ พี เอ็น จี อย่างถ่องแท้ในตอนนั้นเลยอะว่าทำโปร่งใสตรงนี้ยังไง die-cut เนียบๆทำยังไงอะไรเงี้ยชนว่าผลงานชิ้นนี้ถ้ามองในปัจจุบันอะมันก็ถือว่าสวยอยู่นะ และการใช้ฟอนต์ของชนอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปก็ไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษมันเลยดูเปลี่ยนไปถ้ามันเป็นภาษาไทยก็อาจจะยังใช้ Supermarket U ค่อนข้างชอบในการคุมโทนสีงานนี้ของตัวเองนะคะอาแต่จุดที่จะติถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะที่จะทำก็คือภาพบาร์ไวข้างหลังอะค่ะชนว่ามันควรจะมีความชัดลึกชัดตื้นมากกว่านี้มันควรจะใส่เครื่องมือที่ชื่อว่า Tilt Blur เราจะทำให้สินค้าโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วสิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือขอบตรงเนี้ยก็คือตอนนั้นยังใช้ Pen Tool ไม่เก่งอะค่ะสองอย่างค่ะถ้าสมมติกลับไปแก้ไขได้ก็จะแก้ไขความเบลอของฉากหลังกับอีเส้นขอบตรงนี้นะคะ อ่าชิ้นนี้ก็เป็นผลงานตอนฝึกงานเหมือนกันค่ะออกแบบเว็บไซต์แล้วก็ทำภาพที่เป็นแนวตัดองค์ประกอบต่างๆอ่ะเข้าไปวางไว้ด้วยกันเหมือนแนวเมื่อกี้นะคะ เออถ้าใครรู้ชื่อเรียกผลงานแนวนี้ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะชนชน คลับคลายคลับคลาว่าจะรู้นะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเขาเรียกงานชนิดนี้ว่าอะไรนะคะประมาณนี้นะคะที่ชนมานั่งวิจารณ์ผลงานตัวเองในอดีตนะคะเอาเข้าจริงๆแล้วก่อนทำคลิปอะชนคิดว่าชนต้องมาแบบนั่งด่าผลงานตัวเองปรากฏว่าพอนั่งดูอะมันก็มีจุดที่ชอบในผลงานตัวเองอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนๆว่างเมื่อไหร่นะเพื่อนๆลองไปเอาผลงานตัวเองในอดีตอะแล้วมานั่งมองดูว่าแบบเออตอนนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะแก้อะไรดีนะอะไรเงี้ยชนว่ามันสนุกดีแล้วก็พอมานั่งดูอ่ะมันมีความทรงจำในช่วงโมเมนต์ที่เราทำตอนนั้นอ่ะกลับมาเออแล้วก็ทำได้เห็นถึง ความผิดพลาดของตัวเองในอดีตเห็นพัฒนาการของผลงานเราอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า นานจังเลยแก่จังเลยก็รู้สึก ดีจังที่ได้มาพูดถึงผลงานตัวเองให้ทุกคนฟังนะคะมานั่งเมาให้ฟังเพลินๆเนาะก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนักหรอกอืมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะคะสำหรับช่องของชนเนี่ยเป็นช่องที่คอนเทนต์เกี่ยวกับกราฟิกใช่ไหมคะคลิปก่อนหน้านี้นะคะโอ้มีประโยชน์สุดๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสอนวิธีทำนั่นนี่มีการ talk เรื่องกราฟิกนั่นนี่มีการเล่าโน่นนี่นั่นให้ฟังยังไงก็ย้อนไปดูกันนะคะสนับสนุนชนโดยการกด subscribe นะคะแล้วก็แชร์คลิปของชนนะคะตามโซเชียลต่างๆแล้วก็บอกต่อด้วยนะคะชนก็จะ กราบที่หว่างขา <laughs> วันนี้ไปก่อนละค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย การที่ฉันปล่อยผมยาวแบบนี้ทำให้ดิฉันดูเหมือนโป่งหินเหล็กไฟ วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ เป็นแมวของดิฉันเอง แล้วพอตัดผมสั้น เพื่อนก็จะบอกว่าเหมือนเปิ้ลนาคอน
โอ้ลาหาวใหญ่เลย
อะไรคะล่อน ก็ต้องดีใจแหละที่เหมือนศิลปินดังแต่มันเป็นศิลปินชายไงเขาไม่ให้เกียรติการกินฮอร์โมนของฉันเลย มีเดีย bye bye กล้องหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นางยกมือ